ไปฆ่ากอบลินกันเถอะ Intro
I'm an angel with a shotgun, into the war one. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have?
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมวันนี้ก็คือ Skyrim Special Edition นะ โอเค คลิปนี้ก็จะไปล่ากอบลินกัน นะ วันนี้ผมพาลูกพี่ผมมาด้วยผม
Wind's howling.
<laughs> แกเล่า <laughs> ไป เราไปลุยกันเลยดีกว่า ไปแกเล่า ก่อนอื่นก็ ไปที่ท่าเรือก่อนนะผม คือกอบลินใน Skyrim มันก็มีนะแต่ว่ามันหายาก
Yeah?
ไปมอดมาก็ มันอยู่ ไหนไม่รู้ผมก็ไม่รู้อยู่ไหนอ่ะอยู่ตามถ้ำตามอะไรนี่แหละแต่ถ้าจะหาง่ายที่สุดก็นนแหละไปเกาะโซลเทมเลย มา
Medallion's humming.
วิธีไปก็ไปท่าเรือก่อนนะผม เดินทางไปที่โซลเทม ไป วิ่งไปที่ท่าเรือหวัดดีทหาร ผมก็ต่อยแม่งเลย โอ้
Destruction magic's fine.
โหหลับกันหมดละ
Still won't
เขาจะไปให้กูไหมเนี่ย เรือลำที่2นะครับผม กัปตันเรืออยู่ไหนวะเดี๋ยวผมปิด quest ก่อนนะ ขอปิด quest ก่อนนะ ไม่ทำเว้ย กูไม่ทำ quest กูจะไปฆ่ากอบลิน กัปตันเรืออยู่ไหนวะ กัปตันเรืออ๋อนี่กัปตันเรืออยู่นี่
Need something?
ต้องการอะไรเหรอ เราก็ต้องคุยกับเขาผมว่าเราอยากจะไปที่โซสเทม
Well, I guess nothing bad happened the last time. Fine. We'll sail as soon as I get paid.
ได้รับเงินกันเหรอโอเคเอาไป200ข้างหน้านี้ก็ถ้ามีถ้ำก็แจ็คพอตเลยเจอเลย มีซากเรือตรงนั้น โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นทางนี้แล้วกันน่าจะไปง่ายอยู่ ขึ้นไปเลย วิ่งผ่านทางนี้เอา โอเค ผ่านตรงนี้แล้วก็ไป ทางไหนต่อวะ ขึ้นทางนี้ได้ไหมวะ เฮ้ยเอาชิบหายเหี้ยนี่มันคนนี่วะ
You.
เฮ้ยดาบใหญ่ดาบใหญ่ มึงมันเป็นคน ฟันแม่งเลยไอ้เหี้ย ตาย
That we might remember.
โอเค เก็บเหรียญมา
By night we reclaim.
ขนาดว่าจะไม่มีเรื่องคนแล้วเนี่ย เดี๋ยววาร์ปเอาแกเล่ามาก่อน ฟาดเอาแกเล่ามาก่อนแป๊บนึงโอเค แกเล่าจะได้มาถึงกันเร็วนะผมไป ขึ้นได้ไหมเนี่ย ผมต้องขึ้นลัดแบงเนี่ย
What by day was stolen.
โอเคน่าจะไปได้นะกูเนี่ยมาได้แต่แกเราจะมาได้เปล่า มันหาทางอ้อมอ่ะ แล้วแต่พี่เลยครับ นี่ขนาดมาทางตรงเนี่ยทุกที่ผมยังมาทางอ้อมเลยอ่ะ ตรงนี้มีซากไม่ใช่ ไปอีกไปอีกไปอีก อยู่แถวดันน่ะเย้ยเย้ยเดี๋ยว โอ้โห น้ำตกว่ะ เดี๋ยวนะผมมีไม้กวาดนี่หว่าผมอันนี้ทำไมเนี่ย โอเคถึงละ ขึ้นไป ผมมีถ้ำเพียบเลย ผมจะไล่ฆ่ามันให้หมด ก่อนอื่นก็เช็คเวทแฟงอยู่ดี นี้มีดัน มาร์กดันไว้ก่อน ดันอยู่ตรงนี้ โอเค ตรงนั้นไม่มีอะไร กอบลินน่าจะอยู่แถวนี้แหละถ้าจะไม่ผิด ขึ้นไปอีกมั้ง ไปตรงนี้ก็มังกรละไม่มีอะไร หยิบ ควักดาบก่อนเลยมา เจอโทภูเขา นี่ไง นี่ไงมันอยู่นี่กอบลิน มันจะหน้าตาไม่เหมือนกันก็เลยแต่มันเผ่าพันธุ์เดียวกันเผาแม่งเลย ว่าไงพี่เผาก่อนเลยมา ตาย ถึงมันจะไม่ได้หน้าเขียวนะผมแต่มันเผ่าพันธุ์เดียวกันนะ ไอตัวเขียวอยู่ที่ Skyrim แต่มันหายากผมเลยมา ค่ายพวกนี้แทน <laughs> มันก็เผ่าพันธุ์เดียวกันนั่นแหละ ตายแล้วมึงคงไม่ต้องใช้อะไรหรอกกูว่า อะไรวะเนี่ยโอ้หมวก โอเค ทางก็ทนหาเรื่องนิดๆหน่อยๆ ตรงไหนวะ ขอหาก่อนนะเฮ้ยแร่อะไรวะเนี่ย สวยดี ไม่ใช่ที่มันทัวร์ภูเขา เอ๊ะกอบลินอยู่ไหนวะ หรือตรงนู้นวะ ว่าอาจจะจำผิดก็ได้ ขอวิ่งไปดูกันนะ ขอไปดูกันขอไปดูกัน อ้าวนี่ไงกูเจอแล้วโธ่ ลองหนก่อน หลบภัยหลบภัย แม่งไปฆ่าแม่งดีกว่าวะอ้าวนั่นไงแกเล่ากูมาแล้วนี่วะ อ้าวลูกพี่กูมาพอดี ตายพวกมึงตาย มาลูกพี่กูมาละ เปิดก่อนได้เปรียบเผาแม่งเลย ลูกพี่กูยืนเฉยอีกเจริญละ ตาย ไม่ใช่กอบลินกูก็ฆ่า ตาย เจอฤทธิ์ของดาบไฟเข้าไป ลูกพี่กูไปไหนนะอ๋อ โอเค ตรงนี้ใช่ไหมกอบลิน ช่องแคบระหว่างภูเขา ตรงนี้เหรอเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัตว์ นี่ไง ข้างบนเป็นค่ายเลยโอ้โหเนียนจริงๆอ้าวมันยิงก่อนเฮ้ย มันเปิดแล้วหรอแกเล่าเอาแม่งเลยมา เปิด TM แม่งเลยอะไร เผามันฆ่ามันดี ไปเลยลุยเลย เอาเผารถแกเล่าอีกกู มันปาหอกมาว่ะ แกเล่าฆ่ามัน เอาเรื่องว่ะ อย่างอีกเนี่ยนี่ขี่หมูป่า อุ้ยไม่โดน ตาย เผาเผาเผา โอ้ย กูหล่นกูหล่น โอ้ย ออกไปดิเอาไม่ออกเกียติดบั๊ก โอเคกว่าจะออกได้ มานี่ดิมานี่ดิทำอะไรกูเมื่อกี้ สับแม่งเลย โมโห มีอีกไหมเนี่ย มันต้องมีอีก ไม่มีแค่นี้หรอก ในนี้เปล่า ไม่มีนะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะเดี๋ยวมันจะมีอีกที่หนึ่งผมจำได้อยู่ จะมีอีกจุด จุดหนึ่งก็น่าจะเป็น ตอนนั้นปะวะจุดหนึ่งอะถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะอยู่ตรง นี่แหละใกล้กันเลยเนี่ยนะวิ่งไปยังเจอเลย จริงๆมันมีเยอะมากอะ ไปเล่นมาเลยแกเล่าเรา เวทไฟออกเลย ไป เก็บดาบ เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบ มา สวนตาย แกเล่าไงแกเล่าไง มากูเปิดเอง ตาย โอ้ยแม่ง ตาย
You hurt?
อีกจุดหนึ่งก็น่าจะเป็นถ้ำมั้งผมว่า ถ้ำแถวๆเนี้ย เนี่ย ประมาณนี้แหละ เดี๋ยว หรือว่าจะกลับไปฆ่ากอบลินที่ Skyrim ดีวะเนี่ยแต่แม่งหายากมากเลย ไอ้พวกนี้ก่อนแล้วกัน เผ่าพันธุ์เดียวกันนั่นแหละ <laughs> ตัวเตี้ยเหมือนกัน แต่ไม่ได้ตัวสีเขียว มีอะไรก็ได้ อยากฆ่าของมึงมากเลยตอนนี้ เฮ้ยแมงมุมอุ้ย เอ้ย เอ้ย อุ้ยเหี้ยน้ำแข็ง เอ้ย โอเคตายละ พี่เอาซิริมาด้วยนะแม่งวาร์ปทั้งเกมอะ วาร์ปใส่อย่างเดียวเลยซิริเนี่ย ข้างล่างน่าจะมีอีกเดี๋ยวผมไป เดี๋ยวปิดท้ายด้วยการกลับไปฆ่าพวกมันที่ Skyrim แล้วกัน ตัวเขียวๆ จะหาให้เจอ มาเอาไอ้พวกเหี้ยนี่ก่อน โอเค อะไรกันนี่ ไปเถอะ ไม่ใช่ธุระเรา ธุระเราคือมาฆ่าพวกมันนี่ไงกูเจอไอ้ค่ายนึงอะ บ่นอะไรบ่นอะไรบ่นอะไร ตายติดไฟไปดิ เอ้ย เอ้ย ตาย เอ้ย เกียงไหมเนี่ยข้างล่างมีอีก จำได้ข้างล่างมีอีก กูจำได้กูจำได้ข้างล่างมีอีกแกรอดทำไมเพื่อน ถ้ำนี้ปะวะถ้าจำไม่ผิดนะ อ้าวว่าไงนั่นไง เจอแล้ว ดูเป็นค่ายเลย นี่ฝัดโลด้าแม่งเลย กระเด็นกระเด็น มาดิไอ้เตี้ย มา ตัวอะไรวะนะเฮ้ย เอ้ย ตาย ในถ้ำมีอีกเนี่ยถ้ำเนี่ยมีอีก อ้าวยังไม่หมดยังไม่หมด หอกปักหัวกูเลย ไหนวะ เป่าแม่งเลยเวน อึดแล้วมึงอึดเหรออึดเหรออึดเหรอ แกเรากูไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้ โอเค เดี๋ยวผมกลับไปที่ Skyrim ไปฆ่าพวกมันอีกน่าจะอยู่แถว มาก้ามั้งโอ้ยไม่เจอกอบลินว่ะแต่ว่าเจอ monster จาก Witcher แทน ฆ่ามัน เอ้ย สวย ตัวอะไรวะน่ะ คนเหรอ อุ้ยเฮียคนนี่วะ ตาย คนป่า เจอคนเจอคน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอขึ้นก่อน ไม่เจอกอบลินแต่ว่าเจอมอนจากอันอื่น กอบลินอยู่นี่หาค่อนข้างยากอ่ะ มันมีแหละแต่ว่าหายากมาก ขนาดละ อันนี้เหรอ ทำอะไรพี่ ทำอะไรคนเดียว โอ้ ตายยังเขียดเลย ไปดีกว่า โอ้ใครมาขับรถผ่านหน้าบ้านกูเนี่ย ยังดังยิบหายเลย โอเค ที่แถวนี้ไม่น่าจะมีว่ะผมว่า น่าจะหมดแล้วล่ะ ไม่น่าเหลือแล้ว จำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนเหมือนกันนะ ผมวาร์ปไปดูก่อนนะ เราแถว นี้มีมั้ยวะ มันจะสุ่มสปอนอะ ไม่แน่ใจว่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกัน นะครับผม หาไม่เจอว่ะ เดี๋ยวถ้าคลิปหน้าหาเจอก็ อาจจะเอามา ต่อ part 2ก็ได้ <laughs> เดี๋ยวขอเดินเล่นก่อนนะกันเผื่อมี